ค่ะวันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานของเครื่องผลิตพกพายี่ห้อ Yuwell รุ่น Spirit ทรี นะคะ ก็คืออย่างแรกคือกดปุ่มเปิดเครื่องตรงนี้ค่ะ จะมีไฟสีเขียวขึ้นเป็นสถานะพร้อมใช้งานนะคะ ตัวเครื่องนะคะจะมีแสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ตรงนี้ แล้วก็จำนวนการใช้งานสะสมนะคะ เป็นชั่วโมง ตัวนี้ปรับได้ หนึ่งถึงสี่ ระดับนะคะ โดยปรับบวกขึ้นก็คือกดปุ่มบวกตัวนี้ค่ะ หรือปรับลดลงนะคะ ก็คือกดลบตรงนี้ โดยตัวนี้นะคะจะเป็นระบบ Pulse Dose คือปล่อยออกซิเจนออกมาตามจังหวะการหายใจเข้าของผู้ใช้งานนะคะ ตัวนี้จะเป็นการปิดเสียงแจ้งเตือนในกรณีที่หนึ่งเราไม่ได้เสียบสายแคนูล่าเข้ากับรูนะคะ หรือเราเสียบแล้วตัวสายแคนูล่านะคะ หลุดออกจากจมูกของผู้ใช้งานก็คือจะขึ้นเป็นแจ้งเตือนในลักษณะนี้นะคะ เราก็จะลองเสียบให้ดูค่ะ เสียบอย่างนี้ใช่ไหมคะ ทุกการใช้งานนะคะ ทุกการหายใจเข้า จะเป็นไฟขึ้นกระพริบตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ให้ดูตัวแบตนะคะ นี่เป็นแบตเตอรี่นะคะ ก็คือสามารถตรวจเช็คสถานะแบตเตอรี่ได้โดยการกดปุ่มตรงนี้นะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ จะมีไส้กรองทั้งหมดสองชิ้นด้วยกัน ก็คือแนะนำให้เปลี่ยนทุกๆหนึ่งปี โดยสามารถถอดออกมาเปลี่ยนได้เองโดยใช้ไขควงแฉกนะคะ ตรงนี้ การชาร์จแบตนะคะ ก็ เป็นสายชาร์จในลักษณะนี้นะคะ ก็คือปลั๊กอันนี้เสียบกับปลั๊กบ้านได้ปกติเลย แล้วก็ เอารูอีกด้านนะคะ เสียบเข้ากับตัวเครื่องจะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ อย่างนี้ อีกอันนึงจะเป็น ไฟที่เสียบในรถนะคะ ก็คือฝั่งด้านนี้จะเสียบกับที่จุดบุหรี่ในรถ ส่วนอีกข้างนึงก็คือเสียบเข้ากับตัวเครื่องได้เลยค่ะ แล้วก็รุ่นนี้จะมีกระเป๋านะคะ ก็คือสามารถใส่เข้าไปแล้วก็ใช้งานผ่านพลาสติกใส่ด้านบนได้เลย กดปุ่มได้เลย เราจะมีรูช่องสำหรับสายแคนูล่า แล้วก็ สำหรับชาร์จแบตนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ ถ้าในกรณีที่ใช้งานบนรถนะคะ ก็ไม่แนะนำให้ใส่กระเป๋าตัวนี้ เพราะว่าจะทำให้ระบายอากาศได้ไม่ดีค่ะ
เหลือตัวที่เหลืออยู่